ค่ะเรื่องของค่ะโรงพยาบาล ค่ะเกิดอะไรขึ้นครับพี่แพทค่ะ อัปเดตนิดนึง
คือ ผมเป็นโรค หมอนรองกระดูกคอ กดทับเส้นประสาท
ค่ะ
นะครับผมก็คือว่า เมื่อประมาณ ช่วงปลายปีที่แล้ว ผมมีอาการปวดตั้งแต่ช่วงบ่าหัวไหล่ แล้วก็ไล่มาจนถึงฝ่ามือคือตั้งแต่หัวไหล่
ข้างขวา
ข้างขวาข้างเดียวเลยฮะ ก็คือว่ามีอาการปวดแล้วก็มีการเหน็บชา
อืม
จะเห็นได้ชัดตั้งแต่หัวไหล่ไล่ลงมาจนถึงช่วงประมาณนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางไปฝ่ามือช่วงนี้
ค่ะ
ตอนแรกผมเองก็คิดว่า อาจจะทำงานหนักเกินไป ตัดต่อคลิปช่อง YouTube ของตัวเองเพราะว่า
ค่ะ
ช่องเราเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ พยายามทำหลายๆอย่าง ด้วยตัวเองนะครับพยายามทำหลายๆอย่างด้วยตัวเองก็คิดว่า
ค่ะ อืม
อาจจะทำงานหนักเกินไปอาจจะฝึกกีตาร์อาจจะซ้อมดนตรีมากเกินไปนะครับผม
อืม
ก็เลยซื้อพวกแผ่นแปะบรรเทาปวดนะฮะ มาทาแล้วก็
อืม
พวกยานวดต่างๆนะครับ ประมาณสัก สองสามครั้ง ในช่วงระยะประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆก็ ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
อาการไม่ดีขึ้นเราก็รู้สึกว่ามันเกิดปัญหาต่อการใช้ชีวิต
อืม
ในการทำงานก็เลยเริ่มมีความกังวลใจนะ จน ไปพบแพทย์ตัดสินใจไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล คุณหมอก็สอบถามอาการเบื้องต้นแล้วก็วินิจฉัยเบื้องต้นว่าน่าจะเกี่ยวกับ ที่คอของเรา
ค่ะ
ตอนนั้นผมค่อนข้างที่จะสับสนอยู่เพราะว่า ผมปวดที่แขนแต่ทำไมบอกว่า
อืม อยู่ที่คอ
เป็นที่คอเพราะว่าคอผมไม่ได้เป็นอะไรผมไม่ได้ปวดคอแล้วก็ไม่ได้รู้สึก ว่าคอจะมีปัญหาได้นะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็เลยเข้ารับการเอ็กซเรย์ตามที่คุณหมอแนะนำ พอผลเอ็กซเรย์ออกมาคุณหมอก็อ่านผลเอ็กซเรย์ให้เราดูแล้วก็ได้ดูว่า มันมีกระดูกคอ บางคู่ มีอยู่ประมาณ สองสาม คู่ที่ มันหล่นลงมาชิดกัน นะครับคุณหมอบอกว่ามันเป็นอาการของหมอนรองกระดูกเสื่อม เลยทำให้กระดูกแต่ละคู่เนี่ย มันหล่นลงมาจนกดทับเส้นประสาท ซึ่งรอบๆกระดูกคอเนี่ย จะแวดล้อมไปด้วยเส้นประสาทนะครับที่มาหล่อเลี้ยงร่างกายเรา
ค่ะ
ในส่วนของฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเขาจะแยกกันเส้นประสาทนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยของผมเนี่ยโดนกดทับค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะ คู่ที่ห้าและคู่ที่หกที่มีปัญหา นะครับแล้วก็ยังมีอีกสองคู่ที่ที่เริ่มเสื่อมแล้วนะครับ ก็ เพื่อความ วินิจฉัยที่แม่นยำก็เลยถูกส่งตัวไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ครับเพื่อสแกน ให้ให้เห็นชัดๆให้เห็นภาพชัดๆนะครับผม พอผล เอ็ม อาร์ ไอ ออกมาแล้วเนี่ยคุณหมอก็ได้ส่งตัวไปให้กับ แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ ทางด้านกระดูกคอโดยตรงนะครับ ก็คุณหมอก็ได้อ่านผลแล้วก็ได้แสดงความกังวลมาบอกว่าอาการดูไม่ดีแล้ว จำเป็นที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อเปลี่ยน หมอนรองกระดูก ที่เสื่อม นะครับผม ซึ่งเอาของเก่าออก แล้วก็นำของเทียมใส่เข้าไปซึ่งเป็นวัสดุพิเศษสำหรับทำวัสดุเทียมนะฮะ แล้วก็มีการยึดเหล็กนะครับที่คอ แล้วก็ ยิงน็อต ขึ้นไปทะแยงระหว่าง กระดูกข้างบนกับข้างล่างนะครับเพื่อให้คอตั้งตั้งตรง ก็คุณหมอก็ตัดสินใจว่าเลือกผ่าตัดเฉพาะคู่ที่อาการรุนแรงที่สุด ก่อนก็คือ คู่ที่ห้าคู่ที่หกนะครับ คือพอเราทราบว่าเราจะต้องผ่าตัดเนี่ย เราก็ค่อนข้างมีความกังวลใจเหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะคุณหมอบอกว่า ค่อนข้างที่จะอันตรายมาก ถ้าเกิดผมล้ม โดนกระแทกนะครับ รถกระชากรถเบรกแรงๆหรือมีใครมาชน ครับจนทำให้เกิดการกระแทกบริเวณท้ายทอยหรือบริเวณคอเนี่ย อาจจะส่งผลทำให้ ผมเนี่ย มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตได้ เพราะว่ามันบอบบางมากนะฮะเส้นประสาทของคนเรา ก็ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ผม ก่อนที่จะเคลียร์คิวต่างๆเพื่อผ่าเนี่ยก็ต้องค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตระมัดระวังพอสมควร ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตปกติแล้วก็เวลาเราไปทำงานครับต้องพยายาม safe safe safety ตัวเองตลอด แล้วก็พยายามทำงานทุกอย่าง ให้เป็นไป ด้วยความราบรื่นครับเพราะยอมรับว่าเวลาเราเล่นดนตรีเวลาดีดกีตาร์เนี่ยคือมือมันมันมันชามันปวดไปหมด แต่ว่าการแสดงคอนเสิร์ตการ ทำงานต่างๆเราก็ต้องพยายามให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ให้แฟนเพลงคนที่มาดูเราเนี่ยเขา มีความสุขที่สุด ให้เห็นสภาพเราให้เต็มร้อยที่สุดเราก็พยายามฝืนเล่นไป แต่ถือว่ายังโชคดีที่ว่ามันยังไม่ถึงขนาดแบบเริ่มหมดแรงจนแบบจับปิกกีตาร์ไม่ได้หยิบของหล่นอะไรแบบนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่คุณหมอบอกว่า ถ้าขืนปล่อยไป อาการแบบนั้นตามมาอย่างแน่นอน แล้วมันจะกำกำเริบลุกลามแล้วก็จะแก้ไขยากให้ให้รีบมาผ่าตัดเสียนะครับ ระหว่างที่ รอ ช่วงเวลาในการผ่าตัดคุณหมอก็ได้ให้ รับประทานยาในการ แก้ชา บำรุงปลายประสาทนะครับผมซึ่ง ก็ ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ เพื่อบรรเทาอาการปวดอาการชาแล้วก็ทำให้ไม่ เกิดผลกระทบต่อการทำงานนะครับก็สามารถทำงานได้นะครับผมแต่ก็อาจจะมีอาการแบบ ง่วง ง่วงทั้งวัน ครับแต่เราก็ต้องฝืนแล้วก็ใช้ชีวิตให้ได้ปกติ เนื่องจากยาค่อนข้างค่อนข้างแรงเหมือนกันครับ
ที่ที่แพททานยากว่าที่จะไปผ่าตัดนานแค่ไหนคะ
การเตรียมตัวก่อน
เตรียมตัวประมาณธันวาจนถึงที่ผ่านมามีนาก็ประมาณ สามสี่ เดือน
ค่ะ
สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเราก็พยายามเคลียร์คิวแล้วก็พยายาม บอกทางค่ายนะครับบอกทางผู้ใหญ่บอกเพื่อนๆในวงเรื่องของอาการนี้แล้วก็ความจำเป็นที่เราจะต้อง เข้ารับการผ่าตัดซึ่งทุกคนก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจ
ก่อนก่อนก่อนหน้าที่จะรู้มีอาการหนึ่งปีเนี่ยค่ะแพทเคยมีอาการมาก่อนบ้างไหมคะ
คุณหมอบอกผมว่า อาการน่ะจริงๆแล้วกำเริบมาไม่ต่ำกว่าปีหรือสองปีแล้ว แต่ผมน่ะไม่รู้ตัวเอง ผมเพิ่งมารู้ตัวเมื่อปลายปีที่แล้วคือเกิดจากอาการแขนชา แต่คุณหมอเขาวินิจฉัยจาก ผล เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็เคสต่างๆที่ผ่านมาเขาบอกว่ากำเริบมานานแล้วปีสองปีแล้วเพียงแต่เราไม่รู้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยนึกย้อนไปว่า ถ้าเป็นประมาณปีสองปีก็คือคงจะเป็นช่วงที่ผมอยู่ในเรือนจำ
ค่ะ
ครับ คุณหมอบอกว่าอาการเนี้ยเกิดจากการที่เราใช้คอ ก้มหรือเงยหรือก้มก้มเงยเงย เป็นเวลานานๆคือใช้งานมันหนักอะฮะพูดพูดง่ายๆเลย ผมก็เลยนึกย้อนอถึงพฤติกรรมของ ตัวเองตอนที่อยู่ในเรือนจำว่ากิจกรรมอะไรที่ทำให้ให้ให้เรามีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้ นึกออกได้อย่างเดียวเลยก็คือการวาดรูปหรือการเขียนรูปที่
ค่ะ
ผมทำต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลาที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำก็คือ เกือบสิบเจ็ดปี
วันหนึ่งกี่ชั่วโมงคะพี่แพท
ผมเคยนั่งเขียนนานสุดวันหนึ่งประมาณสิบ ชั่วโมง
อืม
สิบชั่วโมง คือ ด้วยความที่นิสัยผมเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะถ้าจะมุ่งทำอะไรแล้วค่อนข้างจริงจังมากแล้วก็ ค่อนข้างทุ่มเทมากนะฮะ จะมีอยู่ช่วงที่ผมกำลังศึกษาแล้วก็ เรียกง่ายๆว่าไฟแรงช่วงนั้น ก็คือถ้าว่างจะจับมาเขียนถ้าว่างจะวาดตลอดเวลา ผมเคยจับเวลาก็ประมาณสิบชั่วโมงโดยประมาณ
อืม
คืออยู่อยู่อย่างนั้นเลยแล้วก็ ต้องยอมรับว่าสภาพ สิ่งแวดล้อมภายในเรือนจำเรื่อง โต๊ะหรือเก้าอี้อะไรที่จะถูกสุขลักษณะ แล้วมีจำนวนที่เพียงพอต่อผู้ต้องขังคงจะหาได้ยาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนั่งเขียนรูปกับพื้น
อืม
อ๋อ
ก้มบ้าง กระดานวางตักบ้าง อาจจะรวมถึงการอ่านหนังสือสอบอะไรต่างๆด้วย
อืม
มันเป็น พฤติกรรมที่ก่อให้เกิด การเสื่อมของหมอนรองกระดูก
ค่ะ
แน่ๆผมมั่นใจว่าน่าใช่เพราะว่า ช่วงที่อยู่ในเรือนจำและหลายครั้งที่ผมวาดรูปต่อเนื่องกันหนักผมจะปวดคอมาก
อืม
ปวดคอปวดบ่ามาก แต่เวลาเราตื่นนอนมา มันก็มักจะหายไปหรือบรรเทาลงไปเยอะ
อืม
ก็เลยคิดว่าคงจะเป็นแค่ อาการปวดเมื่อยธรรมดา
ค่ะ
พักผ่อนก็คงหายไป ไม่คิดว่าจะส่งผล ถึงขนาดนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วคุณหมอก็บอกว่า อายุ ขนาดเราเนี่ยก็มีหลายเคส ที่เป็นไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะฝากทุกคนให้ดูแลร่างกายตัวเองด้วย
ตอนที่คุณหมอบอกว่าเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับ ผมตกใจมากผมไม่คิดว่ามันจะจะจะรุนแรงและน่ากลัวขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่า
รุนแรง
คุณหมอก็ได้อธิบายให้ความรู้กับเราว่ารอบๆบริเวณที่ กระดูกมันหล่นลงมาทับเนี่ยมันแวดล้อมไปด้วยเส้นประสาท แล้วก็มีเส้นประสาทบางส่วนที่ถูกกดทับที่ทำให้เราเกิดอาการชาเนี่ยนะครับผมแล้วถ้าเกิดกระแทกขึ้นไปเส้นประสาทเสียหายนะครับก็จะเกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตได้ เวลาเรานั่งรถเราก็จะมีหมอนรองคอไว้ตลอดเวลา กิจกรรมอะไรที่มันจะเสี่ยงต่อการกระแทกเราจะพยายามไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ไปทำ แล้วก็ช่วงเล่นคอนเสิร์ต ผมก็จะพยายามยั้ง ไม่โยกหัวโยกตัวแรงจนเกินไป แต่ก็มีหลายครั้งที่ลืมตัวนะฮะเราด้วยด้วยฟีลลิ่งตรงนั้นด้วย สปิริตความเป็นนักดนตรีด้วยหลายอย่างบางทีมันลืมตัว
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าพอแสดงเสร็จก็ ครอบครัวก็ได้ดูไลฟ์ดูคลิปแล้วก็แสดงอาการเป็นห่วง ว่า โยกเยอะไปไหมต้องระวังนะอะไรเงี้ย ก็ เป็นเรื่องที่ คุณหมอบอกว่าก็เกิดได้กับทุกคนก็ต้องต้องระวัง
พี่แพทคะหลังจากผ่ามาแล้ว
ครับ
อาการหลัง
ยังต้องยังต้องระวังอยู่ไหมคะในเรื่อง
ต้องระวังครับเพราะเพราะอย่างที่ที่บอกไว้ตอนแรกว่าไม่ได้เป็นแค่คู่ที่ห้าที่หกที่เสื่อม
ค่ะ
ยังมีอีกถึงสองคู่ที่มีอาการเริ่มเสื่อมแล้ว
อ่า
แต่คุณหมอยังไม่ได้ตัดสินใจผ่าให้เพราะว่า มันอยู่ที่ตัวเราถ้าเรา ประคับประคองตัวเองรักษาเนื้อรักษาตัวไม่ไปทำกิจกรรมที่เสี่ยงอีกเนี่ย อาการเสื่อมมันจะไม่เพิ่มขึ้นหรือไม่รุนแรงจนเกิดอาการป่วยเหมือนเดิมอีกเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องผ่า เลือกผ่าเฉพาะคู่ที่มีปัญหาหนักๆก่อนครับผม
แต่
เออหลังจากหลังจากผ่าตัดนี่คือเราต้องดูแลตัวเองอะไรยังไงคะเห็นบอกว่ามันเกี่ยวกับคอด้วยพี่แพทเป็นนักร้องก็แอบกังวลเรื่องนี้ด้วย
ผู้ผู้ที่
ใช่ครับผมเพราะว่าก่อนที่จะผ่าตัดคุณหมอได้ เราได้ปรึกษากันนะฮะคุณหมอก็บอกว่ามันมีงานวิจัยของทางต่างประเทศ ในกรณีกรณีการผ่าตัดสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้และเป็นศิลปินนักร้อง มีปัญหา เอฟเฟกต์หลังจากการผ่าตัดมีปัญหาเรื่องของการเปล่งเสียงในการร้องเพลง โดยเฉพาะในช่วงย่านเสียงสูงๆเพราะว่าบริเวณที่ผ่าก็ใกล้เคียงกับที่เส้นเสียงอยู่คุณหมอบอกอย่างนี้แต่ว่า เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับผม แต่ยังไงเราก็คิดว่าเราตัดสินใจผ่าแล้วก็ลองดูครับผม ซึ่งตอนแรกก็มีความกังวลมากว่าจะกลับมาร้องเพลงได้เหมือนเดิมไหม พอหลังจากผ่าตัดแล้วก็ล่าสุด เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับได้ไปให้คุณหมอตรวจดูแผลที่บริเวณคอนะฮะ แล้วก็คุณหมอก็ก็ถามอาการเรารวมถึงฟังเสียงเราคุณหมอบอกว่ามีแนวโน้มที่ดีนะครับเรา ความกังวลที่จะกลับมาร้องเพลงไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยน่าจะไม่เกิดขึ้น แต่ตัวผมเองอ่ะณวันนี้ก็วันที่สิบ ยังยังไม่กล้ายังไม่กล้าที่จะ ลอง ฝึกร้องเพลงหรือเปล่งเสียงเพราะว่า ผมอยากจะให้มันแผลมัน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 ทุเลาไปมากกว่านี้ก่อน
อืม
ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่สามารถ พูดเสียงที่
ดัง
เต็มเต็ม
เต็มได้ดังได้เพราะว่ามันจะยังคงกระเทือนแผลอยู่
ดังได้อ่า ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่า
คุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะพี่แพท
ในการพักฟื้นในการ
ก็ประมาณสักสองสัปดาห์ก็น่าจะ ลองไปฝึกร้องเพลงได้อันนี้ก็สิบวันแล้วก็น่าจะใกล้ใกล้แล้วครับ ล่าสุดคุณหมอตรวจเช็คแผลก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็มีก็มีน้ำน้ำเข้าบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีไหมละลายบางช่วงที่อาจจะไม่ละลายอาจจะต้องมาดึงออก
มี
ในส่วนของอาการที่จะบอกถึงความรุนแรงเช่น อาการกินน้ำกินข้าวแล้วสำลัก หรืออาการเสียงแหบอะไรต่างๆก็ก็ไม่ไม่มีไม่มีเกิดขึ้นคุณหมอก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรน่ากังวล ก็ต้องขอขอขอบพระคุณนะครับขอขอบพระคุณทีมแพทย์มากๆเลยคุณหมอปัญจพลท่านท่านเก่งมากรวมถึงอาจารย์หมอของคุณหมอปัญจพลด้วยนะครับที่มาร่วมผ่ารวมถึง ทีมงานแพทย์ทีมงานพยาบาลที่ดูแลผมเป็นอย่างดีนะครับก็ขอบคุณมากครับ
อย่างอย่างนอกจากเรื่องเสียงแล้วค่ะอย่างอื่นๆนะคะแขนเขินยังยัง
แขนไม่มีปัญหาแล้วครับตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วอาการ เหมือนกับ จะหายไปแล้วนะครับหายไปแล้วก็จะมีช่วง ช่วงคอเนี่ยฮะที่อาจจะยังหันได้ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็ ในช่วงผ่าตัด ใหม่ๆเสร็จใหม่ๆนะครับก็จะมีอาการ ปวด เส้นเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อช่วงต้นคอจนถึงบ่าทั้งสองข้างนะครับ ด้านหลังนะซึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับกับด้านในที่เป็นกระดูก คุณหมอก็ได้ให้ให้ยาแก้ปวดแล้วก็คลายกล้ามเนื้อมาคุณหมอบอกว่าเกิดจาก ท่านอนระหว่างผ่าที่เราต้องแหงนคอเป็นเวลาหลายชั่วโมง ทำให้กล้ามเนื้อ ช่วงบ่าและคอเนี่ยเกิดอาการปวดเกร็ง ก็จะปวดอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน นะครับแล้วก็ทานยาแล้วก็พักฟื้นก็หาย ส่วน ช่วงแรกๆบริเวณที่ผ่าเนี่ยคอผมไม่สามารถที่จะเกร็งได้ด้วยตัวเองคือมันจะมันจะมันจะเจ็บคือเกร็งเวลาเราลุก เวลาเราหันเวลาเราอะไรเงี้ยผมจะต้องใช้ ใช้มือ ประคองช่วย หัวตัวเองขึ้นมา เวลาเวลานอนเวลาลุกต่างๆเพราะว่า ช่วงนั้นรู้สึกว่าหัวตัวเองหนักมาก <laughs> มันมันมันค่อนข้างเจ็บนะเวลาที่เราจะเกร็งแล้วก็ กลืนน้ำลายเจ็บ ทานอาหาร เจ็บเจ็บข้างในเหมือน เหมือนตอนเราเป็นเหมือนกับต่อมทอนซิลอักเสบอะไรประมาณนี้ครับมันจะเจ็บ ต้องรับประทานได้เฉพาะอาหารที่อ่อนๆครับพวกข้าวต้มพวกโจ๊ก อะไรพวกนี้ครับ
อืม
ก็อาการเจ็บคอเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ จนทุกวันนี้ก็ก็หาย หายไปแล้วแล้วก็สามารถรับประทานได้ปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
อาการเกร็งคอและเจ็บก็ไม่มีแล้ว นะครับจะมีแค่แค่ตอนเราเปล่งเสียงไม่สามารถเปล่งดังได้แล้วก็ยังมีอาการเสียดเสียดแผลเวลาเรา
ค่ะ
หันหรือเวลาเราพูดแรง
พี่แพทค่ะอย่างการกลับมาวาดรูปยังสามารถวาดได้เหมือนเดิมไหมคะพี่แพท
ๆครับ การวาดรูป ถ้าเป็นชิ้นงานเล็กๆใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงวันสองวัน สองวันสามวันอะไรเงี้ย ผมว่าก็อาจจะยังพอทำได้อยู่ แต่ถ้าเป็นชิ้นชิ้นใหญ่ๆอย่างที่ เราเคยมีความฝันไว้ว่าถ้าเราออกมาเราอยากจะทำควบคู่ไปกับงานเพลง คงจะไม่สามารถที่จะเขียนได้แล้วครับเพราะว่าผมก็คงจะต้องแบบดูแลตัวเอง ไม่ให้ ไอ้กระดูกข้อที่ที่เสื่อมเนี่ย เกิดอาการกำเริบและป่วยซ้ำจนต้อง ต้องผ่าตัดขึ้นมาอีกนะครับก็อาจจะต้องต้องต้องยอมเข้าใจแล้วก็ปรับพฤติกรรมตรงนี้ ครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบมี ชิ้นงาน ภาพเขียนของผมอะไรก็ก็คงจะมีให้ชมเพียงเท่านี้แล้วสำหรับงานชิ้นใหญ่ๆ
ก็เหมือนตอนนี้ต้องต้องลดการการวาดภาพการอะไรไปก่อนใช่ไหม
ครับผมคือเขียนรูปไม่ได้แล้วแต่ว่าถ้าเป็นเล่นดนตรีร้องเพลงก็ยังทำได้ปกติเพราะว่าต้องยอมรับว่าการเขียนรูป ในในส่วนของสไตล์การเขียนรูปของตัวเองแล้วค่อนข้างที่จะเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็ใช้เวลานานมากนะครับ ก็ ชิ้นใหญ่ก็คงต้องต้องต้องงดเลยคงทำไม่ได้แล้วครับครับ
ขัดขัดต่อขัดต่อสไตล์การใช้ชีวิตของพี่แพทไหมคะ
มันจำเป็นที่ที่จะต้องยอมเสียสละเพื่อไม่ให้ ไม่ให้เราไม่สามารถทำอย่างอื่นอีกได้เลย
ไม่ไม่ไม่ให้เสี่ยงกว่าเดิม
ใช่ไม่ให้เสี่ยงกว่าเดิมเพราะไม่งั้นเนี่ย พอถ้าต้องผ่าอีกอะไรเงี้ยครับโหมันจะลำบากมากแล้ว คุณหมอบอกว่าคอมันจะต้องดามเหล็กเพิ่ม อีกอะฮะซึ่งโหมันมันอันตรายมากก็ลองดูแลตัวเองดูก่อน ครับผม
มีมีงานที่รับไว้ไหมคะเกี่ยวกับการวาดภาพชิ้นใหญ่
คือ ล่าสุดที่ผมเขียนช่วงก่อนผ่าตัด จะมี การเขียนรูป การกุศลของ บริษัทหนึ่งนะ ก็เขาจะนำภาพนี้ ไป สแกนไปสกรีนบนเสื้อแล้วก็ขายเสื้อการกุศลเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับ น้องๆเด็กนักเรียนที่อาจจะขาดโอกาส งานชิ้นนั้นเนี่ย น่าจะเป็นงาน สุดท้ายตั้งแต่ ช่วงที่ผ่านมา ส่วนจะเริ่มเขียนอีกไหมเขียนเมื่อไหร่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ วางแผน ผม ตั้งเป้าว่าอยากจะ กลับมาร้องเพลงให้ได้เป็นปกติก่อน กลับมาเล่นดนตรีให้ได้เป็นปกติก่อนเพราะว่า มีงานคอนเสิร์ตที่จองไว้มีโปรเจกต์ที่ผมกับเพื่อนๆวางไว้อยู่ นะครับเกี่ยวกับเรื่องงานเพลงที่ มันมีการวางแผนวางวันในการทำงาน ล่วงหน้าไว้แล้วผมก็พยายามอยากจะพักฟื้นตัวเองให้หายแล้วก็กลับมาทำงานได้ ตามเวลาที่เราวางไว้นะครับ
ค่ะพี่แพทคิดว่ามันเป็น อาจจะเกี่ยวเรื่องกับการเป็นปีปีชงของเราด้วยไหมคะเลย
เออปีชงอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
นิดนึง
ผมไม่คิดว่าจะเกี่ยวเพราะว่าอย่างที่เรียนไป เมื่อสักครู่แล้วคุณหมอบอกว่าอาการอ่ะ มันส่งผลมาเป็นประมาณปีสองปีแล้ว
อืม
ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรมในการใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นที่เราใช้ร่างกายหนักเกินไป ใช้โดยไม่มีความเข้าใจ ว่าวันหนึ่งมันจะเสื่อม
ค่ะ
ครับวันหนึ่งเราจะแก่ขึ้นแล้วก็ ร่างกายมันก็ไม่ไม่ไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วตรงนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนั้นครับ เพราะว่ามันสะสมมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ค่ะ อืม
ก็
เมื่อกี้ค่ะ
ขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับนะคะเห็นหลายคนส่งก็ให้
ครับ โอ้
ใช่ใช่
กำลังใจ
ขอบคุณ
จะส่ง
แฟนเยอะ
มากๆเลยครับผม
เยอะมาก
ครับผมขอบคุณกำลังใจจากทุกๆส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานต่างๆนะครับ กลุ่มแฟนคลับนะครับ ผมรับรู้ได้นะครับ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผม ขอบคุณการ์ดที่ส่งมาให้ ขอบคุณอของเยี่ยม ผลไม้อะไรต่างๆรวมถึงกำลังใจความห่วงใยทุกๆส่วนเลยนะครับที่ ที่เป็นห่วงผมแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ผมก็ขอบคุณมากๆครับ
พี่แพทนะคะค่ะ
ผมก็ จะจะจะรีบหายไวๆ
ถ้าหนูคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ยคือร่างกายพี่พี่แพทแข็งแรงสักเท่าไหร่ได้แล้ว
คือส่วนร่างกายผมมันไม่ได้มีปัญหา มันมีปัญหาแค่แค่เสียงแล้วก็ช่วงคอแค่นี้เองเพราะนั้นผมยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตามปกติ อาการเจ็บผมคิดว่า เจ็ดสิบละตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อันนี้คือหายดีเจ็ดดีขึ้นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ดีขึ้นประมาณเจ็ดสิบละแล้วผมคิดว่าน่าจะประมาณ
อืม
สัปดาห์นี้ก็จะเริ่มแบบ ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำอะไรได้ละ เพราะเมื่อวันเมื่อวานเพิ่งลองเอากีตงกีตาร์มาจับ
อืม ค่ะ
เริ่มเริ่มรีแลกซ์ขึ้น
ก็ ก็เริ่มรีแลกซ์ขึ้นเริ่มเริ่มเล่นได้เริ่ม
อ่า
แต่ยังไม่กล้าแบบลองทำเสียง
ค่ะ
ครับ
พี่แพท
ช่วงการเดินเหินก็คือปกติใช่ไหมครับ
ปกติมากครับปกติมาก แต่คือคอจะแข็งๆประมาณนี้แล้ว
ช่วง
อ่า
ก็อาจจะหันมากไม่ได้เลยใช้ตัวช่วย
ช่วงช่วงที่ไปผ่าตัดมากระทบกับงานไหมคะพี่แพท
คือเราได้มีการ วางแผนไว้แล้วว่าเราจะหยุด ช่วง ช่วงไหนช่วงไหนช่วงที่ผ่าตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยงานทุกอย่างมันจะถูกทำไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ทางค่ายเองทางเพื่อนๆในวงเองก็เข้าใจตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้กระทบกับงานครับแล้วก็ ช่วงตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปก็เริ่มที่จะ ต้องกลับมาทำงานอะไรบ้างแล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงสำหรับแฟนๆทุกคนนะครับก็
อืม
ไม่ได้หายไปไหนแล้วก็
ค่ะ
จะมีผลงานมาให้ชมกันเรื่อยๆ
ค่ะจะมีครบรอบ
ค่ะ
ยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปี
อ่า
ใช่ครับผมก็คือว่า วง Powerpat เนี่ยถึงปีนี้ สองพันยี่สิบสอง มีอายุครบรอบ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ ซึ่งทางวงได้มีการพูดคุยกันว่าจะมีการเฉลิมฉลอง ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของวง Powerpat นะครับ ใช้ชื่อว่า โปรเจกต์ Powerpat ยี่สิบสอง นะครับผม โปรเจกต์นี้ ก็จะมีการนำเพลง ในอัลบั้มชุดแรกเมื่อปี สองพัน เนี่ยนำมา cover กลับมาทำใหม่ นะครับในรูปแบบใหม่นะครับมีการปรับลุคเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนะครับซึ่งคิดว่าหลายๆคนคงจะชอบนะครับผม และที่สำคัญนะครับช่วงประมาณกลางปีนี้นะครับทางวง Powerpat เองเนี่ยจะจัดแฟนคลับคอนเสิร์ต meeting นะครับให้กับแฟนๆเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆวง Powerpat ทุกคน ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็รักพวกเราตลอดมาจนถึงปีนี้ปีที่ ยี่สิบสอง แล้ว คอนเซ็ปต์ ยี่สิบสอง เนี่ย เกิดมาจาก เราคิดว่าเลขสองเนี่ย มีความเกี่ยวพันนะครับมีความเกี่ยวข้องนะครับกับ ตัวผมแล้วก็วง Powerpat นะครับ แน่นอนครับ วง ครบรอบ ยี่สิบสอง ปี Powerpat มีเพลงชื่อ ศูนย์สองจุดสองสอง นาฬิกานะครับผมเองเกิดวันที่สองมิถุนายน นะครับปีนี้ผมอายุสี่สิบสอง นะครับผมแล้วก็ มีอะไรอีกนะ เกี่ยวพันหลายอย่างมากครับ เป็นปีที่สองที่ผมออกมาใช้ชีวิต ได้รับอิสระครับ เราก็เลยยึดคอนเซปต์นี้มาเป็นธีมของของโครงการนี้ โดยที่โปรเจกต์นี้เนี่ยทำขึ้นนะครับ จากบริษัทของผมเองนะครับก็คือบริษัทมาดูมาฟังจำกัดนะครับโปรเจกต์นี้คือผมกับเพื่อนๆก็ดูแลกันเองทุกขั้นตอน ช่วงต้นเดือนหน้าเรามีแผนที่จะเริ่มอัดเสียงกันแล้วนะครับ
อืม
สำหรับแฟนๆนะครับที่อยากจะพบคอนเสิร์ตพวกเราของพวกเรานะครับกับบรรยากาศแฟนคลับ meeting ก็กลางปีนี้นะครับก็หลังจากนี้ก็ติดตามข่าวสารนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับก็จะทยอยออกมาอัปเดตให้แฟนๆทุกคนได้ทราบอีกทีครับผม
ก็จะเป็นการโชว์เต็มรูปแบบครั้งแรกใช่ไหมคะพี่แพท
เต็มรูปแบบเลยครับแล้วก็
ค่ะ
จัดเต็มเลยใช่ไหมคะ
จะมีเซอร์ไพรส์มีอะไรอีกเยอะมากนะครับทุกขั้นตอนคือ เราทำกันเองหมดนะครับเราทำกันเองหมดจะมีการปรับลุคแล้วก็เรื่องของ
อ่า
เอ่อ การจัดอะไรต่างๆที่ เดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะให้ลองติดติดตามข่าวสารอัปเดตอีกทีนะครับเพราะว่าเราอยู่ในช่วงระหว่างการดำเนินการนะครับแต่กลางปีนี้นะครับแฟนๆ Powerpat ทุกคนก็เตรียมตัวนะครับพบกับแฟนมีตของพวกเรากันได้
โอเคค่ะ
นะครับ